วันนี้เราจะพากันมาหาหอยนะครับกำลังลงกำแพงกั้นกั้นน้ำต้องใช้บันไดลิงลงมา ตอนนี้ลงมาแล้วครับถึงพื้นแล้วครับ วันนี้เราจะชวนทุกคนมาหาหอยกันนะ น้ำกำลังลง ทะเลก็สวยมาก มีเด็กๆหากันเยอะเลย โอ้โห ลงมาหรือยังครับกันเบล ไม่ต้องวิ่งนะครับ ไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาหาหอยนะครับกันเบล
ครับ
วันนี้เราไปไหนกันครับ
ไปหาไปหาหอยครับ
ได้หรือยัง
ยังครับเพิ่งมาครับ
มีอะไรบ้างมีถังกับอะไรนะลูกเสียมเหรอ
ครับ
โอเคไปเดินไปเดี๋ยวย่าตามไปนะ วันนี้เราจะไปหาให้ได้เยอะๆเราจะทำแกงหอยให้กินซุปกิมจิใส่เทนจังใส่ทุกอย่างเลย เราจะเดินไปเรื่อยๆเราจะไปดูว่ารูตรงไหนเป็นรูหอยแล้วเราก็จะขุด ไปแล้วพนักงานขุดหอย เดินไปโน่นแล้วนะครับ ไปค่ะเดี๋ยวจัดการให้ดูว่าหอยมันอยู่ยังไง นู่นนะเดินไปหาเพื่อนอยู่โน่นนะ ทางโน้นเขาจะได้หอยอะไรเหรอเราตามไปดูกันนะคะ
ไปแล้ว
ตัวอะไรลูก
ปาติน
ปลาตีนกินไม่ได้ไม่เอานะครับ
เอามาดูเฉยๆ
เหรอ ไปเราจะเดินไปหาหอยทางโน้นกัน ไปเลย
ปักเป้า
ปักเป้าไม่เอากินไม่ได้ ไปดูกันว่าเขาได้หอยอะไร ตอนนี้พวกเรายืนอยู่บนเนินทราย จะไปดูชุดโน้น พี่คนนั้นเขาหาหอยอะไรกัน ไปจ้ะเดินไปดูเขา ไปแล้วสนุกไปโน่นแล้ว วันนี้เราจะพากันมาหาหอยนะครับกำลังลงกำแพงกั้นกั้นน้ำต้องใช้บันไดลิงลงมา ตอนนี้ลงมาแล้วครับถึงพื้นแล้วครับ วันนี้เราจะชวนทุกคนมาหาหอยกันนะ น้ำกำลังลง ทะเลก็สวยมาก มีเด็กๆหากันเยอะเลย โอ้โห ลงมาหรือยังครับกันเบล ไม่ต้องวิ่งนะครับ ไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาหาหอยนะครับกันเบล
ครับ
วันนี้เราไปไหนกันครับ
ไปหาไปหาหอยครับ
ได้หรือยัง
ยังครับเพิ่งมาครับ
มีอะไรบ้างมีถังกับอะไรนะลูกเสียมเหรอ
ครับ
โอเคไปเดินไปเดี๋ยวย่าตามไปนะ วันนี้เราจะไปหาให้ได้เยอะๆเราจะทำแกงหอยให้กินซุปกิมจิใส่เทนจังใส่ทุกอย่างเลย เราจะเดินไปเรื่อยๆเราจะไปดูว่ารูตรงไหนเป็นรูหอยแล้วเราก็จะขุด ไปแล้วพนักงานขุดหอย เดินไปโน่นแล้วนะครับ ไปค่ะเดี๋ยวจัดการให้ดูว่าหอยมันอยู่ยังไง
ไปแล้ว
ตัวอะไรลูก
บาติน
ปลาตีนกินไม่ได้ไม่เอานะครับ
เอามาดูเฉยๆ
หรอ ไปเราจะเดินไปหาหอยทางโน้นกัน ไปเลย
ปักเป่า
ปักเป้าไม่เอากินไม่ได้ ไปดูกันว่าเขาได้หอยอะไร นู่นนะเดินไปหาเพื่อนอยู่นู่นนะ ทางโน้นเขาจะได้หอยอะไรเหรอเราตามไปดูกันนะคะ ตอนนี้พวกเรายืนอยู่บนเนินทราย จะไปดูชุดโน้น พี่คนนั้นเขาหาหอยอะไรกัน ไปจ้ะเดินไปดูเขา ไปแล้วสนุกไปโน่นแล้ว
ไม่ใช่นะโอ้ไอ้นั่นมันเปิดด้วย นั่นน่ะ โอ้เท่ตีตัวนี้ ไม่เคยเห็น
ได้ตัวอะไรเหรอเด็กๆไหนดูซิ
บ้าหู ตัวประหลาดประหลาดเอเลี่ยน มันคือเอเลี่ยน
เอเลี่ยน ไหนเอามาให้ยายดูซิเอากระปุกให้ยายดูซิ
เนี่ยตัวเนี้ยไอตัวเนี้ย
ไหน
ตัวเนี้ยมันมีเปลือกป้องกันอะ
โอ้โห มันคือเอเลี่ยนเหรอเนี่ย
เอามัน
โอเค หาเยอะๆวันนี้จะทอดให้กินนะครับ
โอเค แล้วมีบานานะ
หาเยอะๆ
เลือก